ผมอยู่หนึ่ง
เปิดสองชั้น
เป็น
อยู่กลางสะพาน
ม้าหมุนวะ
เดี๋ยวก่อน
เราอยู่กลางสะพานม้าพังม้าหมุน
มันคือ
ว่ามันม้าพังอ่ะ
ไม่รู้พี่อะไร
ห้องมีอยู่สองชั้น
มันคือ
มันคือบอนบอน
บอลกระต่าย
บอลตะเอ้ยบอลไปกินทองไม่ค่อยเห็น
นี่
มาหาผมสถานีหนึ่งเดี๋ยวผมน่าจะเล่นรถไฟแล้วก็ไปตึกอ่ะ
มันน่าจะเอาเทเลียมานะ
ผมไปแล้วผมนั่งรถไฟไป มันพยายามจะปาระเบิดให้ผมตกรถไฟด้วย
เออพยายาม
เดี๋ยวผม
ความพยายามไม่เคยทำลายอะไรนะคนที่ตั้งใจ
ชิบหายแล้วแม่งมาไวยังวะ
ใจเต้นสองชั้น
เฮ้ยชิบหายแล้ววิ่งติดโอ้ my god
แต่ ระยะเวลาสั่นว่ะ
เฮ้ยเวลาอันสั่นจริง
อ่านสั่นชัวร์
วาดรูปอยู่วาดรูปอยู่
ห้องวีอยู่สองชั้น
แล้วก็วิ่งยัดตู้มวันดูไปเสร็จ สั่นไหมแอกี้
ถามต้นเรือว่าเข้าไหวเปล่า
สั่นจริงสั่นจริง
เออต้นเลยเข้าไหวหรือเปล่า
จะเข้ายังไง
ผม
สั่นแน่แอกี้มีเขามานานแล้วนะแอร์แต่เขาไม่บิงเนี่ยน่าจะเทเลมั้ง
จะ จิตรกรมันจะไม่บัฟให้วาดรูปง่ายขึ้น ใช่ไหมแล้วเอ้ยยังได้อยู่ ถ้าผม ขึ้นรถไฟได้ ถ้าผมขึ้นรถไฟได้ผมจะไปยาวแมนไปสายที่สามแล้วมันอยู่สอง
อี
มันก็ตามนะ
เออมันตามดิ มันตามจากทางไงวะ
ก็จากทางม้าพังอ่ะ
ไม่ผมไม่ไปแล้วไม่ไปอยู่แล้ว รถอยู่สามนะ ใครในตึกอ่ะเฮล เมื่อกี้จ่าย
มันอยู่สามมันอยู่สาม
มีพับไม้อยู่มีพับไม้อ๋อเขาเพิ่งฟาร์ม
มันเดินไปสี่มันเดินไปสี่
หนึ่งรูปไปแล้วอ่ะ
มันเดินไปสี่
มันไม่ยอม
มันไปเช็คสี่อยู่
บลิงกันนะ
มันเดี๋ยวมันหาพี่อยู่มันหาไอ้จิ๋วอยู่ หาไม่เจอหาไม่เจอ
หายจิ๋วไม่เจอ ตัวนี้มันเชี่ยวระเบิดแบบเอาเรื่องอยู่
มันอยู่ตรงม้าหมุนนะ มันอยู่ตรงสี่อ่ะหาคนอยู่
หา
มันพลาดแล้วที่หาจิ๋วไม่เจอ
มันอยู่สี่หาคนอยู่
พยายามหาจัดเลยพยายามหาจัดเลย
บอกว่าหาไม่เจอก็เพแล้ว ก็ต้องหาสุด
บอกไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วเบื่อ หาอยู่หาอยู่หาอยู่ตรงเต็นท์เนี่ย ไม่เล่นแล้วบอกไม่เล่นแล้วค่ะ
น่ะมันหายากจริงไอ้จิ๋วตัวแบบเฮ้ยมันเทใส่ผมอีกแล้ว
ไล่ต่อ
ไม่นะอย่า
รถไฟอยู่สี่
เออรถไฟอยู่สี่ อย่าแล้ว
ตายไอ้กีตายแล้วไอ้กีฬาก่อย
ยังมันก็แค่ระเบิดมือ มัน skill teleport อย่างเดียวนะ
ไอ้เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้ไง
วางรูปวะ ผมจะโดดขึ้นตึก โดดลงตึก ไม่มีอะไรแล้วว่าจิตรกร เป็นแค่ตัววิ่งไวเฉยๆตามธรรมชาติ มีใครแบบว่าสามารถช่วยอะไรผมได้บ้างผมกำลังวิ่งไป
พี่ขึ้นรถไฟมาเตสอง
มัน cooldown กี่วิอะพี่บอย
20
โอเคเดี๋ยวผมสไลเดอร์ไปแล้วก็วนไป เดี๋ยวผมสไลเดอร์ลงไปแล้ววนขึ้นรถไฟ
เข้าใจเดี๋ยวปลาเหนือให้
มันรู้ดีว่ะ สวยแล้ว ฉันจะ ขึ้นรถไฟพี่บอยมาขึ้นโอเคแล้วเอ๊ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นได้ขึ้นไปเลยไปเลยเอาเฮ้ยแม่งไปหนึ่ง
เอ้ยรอดอยู่ ไม่กลัว terror ด้วยคนคนนี้
โอเค อืม
เรารถไฟไปกลับว่ะคุ้มจัด
กำลังไปหนึ่ง
มันนะ
มันกับพี่เนี่ย
เครื่อง รถไฟก็จะออกกันแล้วพี่บอยเดี๋ยวแค่ ยอมโดนตีสักทีหนึ่ง
อืม สบาย ไปก่อนนะจ๊ะ
ไม่มันเอาผมแทน
<laughs> รถไฟอยู่สองรถไฟอยู่สอง <laughs> รถไฟอยู่สอง
ได้
มา มาให้ได้
ไปอย่างไร ไปอย่างไร อุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนระเบิดมือก็ตายแล้ว
ไปแล้ว
ระเบิดมือก็ตายแล้วเครื่อง อุ้ยอุ้ยหลบได้หลบได้
เนี่ยเฟนไหนวะเนี่ย
อย่าไม่โดนนั่ง
เอาเหรอ
รถไฟอยู่สอง
อุ้ย อุ้ย
นั่งทีไปสี่เลย
อุ้ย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 นั่งที่ไปสี่เลยเครื่องอะเครื่อง
นั่งทีไปสี่เลย
80 เปอร์ ไปแล้วเอ้ยมันติดกูดาวไม่ได้ติดกูดาวผมนั่งผิดราง ผมนั่งผิดราง
ติดได้ปะ
ติดเลยติดเลยติดเลยเอ้ย
เครื่อง 90 ไม่ได้ติดยังไม่ได้เครื่องพร้อมแล้วตอนเนี้ย
ไม่
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยอยู่ไหนอยู่ไหน
โอเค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  ใต้สองอ่ะ
พี่บอยไม่มีไทยใช่ปะ
เดี๋ยวดึงให้
มาเจอ รอประตูรอประตู
ไม่มีแต่ว่าดูเลือดพี่ เข้มปีเข้มกว่า
เฮ้ย
ไอ้
เบอร์ดี้ก็เลือดพี่นี่เอง
บ้านเหรอ
ไม่บ้าผมเอาจริง
ระเบิดมือระเบิดมือ
ผมแบบจะช่วยให้เด็กมันดู
ปาติดวะ
แตก
เฮ้ย ถามจริง
เฮ้ยไม่ได้โอ้เรียบร้อยจะช่วยให้เด็กมันดู
เป็นไงไอ้เกียร์เป็นไงโอ้ยตาแดงด้วย
คนจะมาช่วย
เฮ้ยตายกันหมดไม่มีใครเปิดประตู
ต้องเอาคนที่ไม่มีไทยดึงอ่ะเฮ้ยมันตีเก้าอี้
ตีเก้าอี้แล้ว
ถือเก้าอี้
มันตีผมไปเปิดประตูคนนึงไปเปิดประตูคนนึงเดี๋ยวผมนั่งตรงที่มันจุดไทยออกได้อะ
เฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนเป้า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 
เปลี่ยนจริงเหรอ รู้จักเปล่าไทยต่อไทยอ่ะเปิดประตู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 
เออนี่ไงจับวางแล้ว
กำลัง
เปิดประตูเปิดประตู เออเอาดิเอาดิ เอาดิดึงปิ่มปิ่มมาดึงปิ่มปิ่มมา ดึงปิ่มปิ่มมาไป มายังไงดี
หยุดปาระเบิดได้แล้ว
ประตู
รถไฟประตู60
ยัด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 เฮ้ยมันเทแอปมาแล้วตายกันหมด
บล็อก
เราจะตายกันหมดโอ้ my god มีจิ๋วตัวเดียวที่รอด
มาวิ่งมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจิ๋วจิ๋ว
รถไฟอยู่สอง
เฮ้ยมันต้องมีคนลุกทันอ่ะมันต้องมีคนลุกทันคนหนึ่งอ่ะเออมันต้องมี
เขาหาไม่เจอ
ช่วยให้เด็กมันดู
คนลุกทันคนหนึ่งอ่ะ แต่ผมไม่มีไทยแล้วนะ
ช่วยให้เด็กมันดูเรียบร้อย
ไอพี่มีไทยพี่มีไทยพี่มีไทย
พี่มีไทยแอร์กิใช้ไปแล้ว
ผมใช้แล้วผมนั่งได้ที
เรามีไทยเรามีไทยอ่ะ
เออ
เรามีไทย
ไฟอยู่สอง โอ้โหนี่ไงมีคนอมกระดาษไว้ เฮ้ยต้องเข้าแบบคอมมานโดแล้วจังหวะเนี้ย
เฮ้ย
ถ้
โครงการคนละตัว
วางของเลยเหรอวะ มาวางของ
ามันวางนะผมว่า
เออเดี๋ยวพี่กระโดดลงไปดึงแบบโรบินฮูด
ไทยต่อไทยมาไทยต่อไทย
ไม่มีไทย
เดี๋ยวมันเสร็จแล้วจังหวะเนี้ยแกได้แพ้ไปแล้ว
ผมไม่มีไทย
พี่มีไทย
พี่มีไทย
ผม play safe ผม play safe แล้ว
มันแพ้
เขาไปดึง
แล้วมันแพ้แล้วมันแพ้แล้ว
เอาว่ะโดนของคอมมานโดว่ะ
มันได้แพ้แล้วมันได้แพ้แล้ว
เอ้ยมีคนโดนหนึ่งคน มีคนไม่มีไทยโดน
ปล่อยฉันตายปล่อยฉันตาย
เฮ้ยมันมีการไทยต่อไทยอะไรอีกไหม หรือไม่
โอ้
ไปเลยไปเลย
ไทยหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
ไปเลยไป
บัง
เฮ้ยรถไฟ
เลย
บังบังบัง
อยู่
ไปเลยไปเลย
รถไฟอยู่สอง
ทำไมพี่เฟยทำอย่างนี้ต้องฮิวกันก่อน
ไปเลย ไปเลยแก
ฮิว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 
ฮิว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 
เอาจริงเหรอ
มีใครมีไทยอีกไหม
อุ้ยเขาวางใกล้สถานีสองนะ
ไม่มีแล้ว
ต้องเขาเรียกว่าพลังของมนุษย์แล้ววะ
เอาจริงเหรอเอาเรื่อง
ไปยังไงดี
ถ้าฮิวอีกคนนึงไม่ทันเราต้องเข้าแบบเคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผ
ฮิวอีกคนหนึ่ง <laughs> ด้วยพลังของมนุษย์หนึ่งคนที่ไม่มีอาวุธมันจะทำอะไรได้บ้าง
ไปคอมโบ มันก็แค่กระต่าย
มันจะซัดผม
ก็แค่กระต่ายโง่เดี๋ยวพี่จะดึงรถมาขึ้นรถไฟ
เออใกล้กระต่ายโง่ ดึงเสร็จขึ้นรถไฟใช่
ขึ้นรถไฟไปสิ เอ้ยแอกมาแล้วแต่วันนี้ต้องแอบปากเข้าไปปากเข้าไป แอกเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เจ็บกันหมดไม่เลยตายกันหมด
เร็วทุกคนดึงไปสิไปไป
เดินคนหนึ่งเดินคนหนึ่งเออเดินคนหนึ่งเดินคนหนึ่ง
มีไทย
ไป
ไปรถไฟคนหนึ่ง
มีไทยมีไทย
ไปขึ้นไป
พี่มีไทยพี่มีไทย
ขึ้นหนีไปก่อน
มีไทยแต่ไม่ได้ใช้
ไม่รู้
มีไทยแต่ไม่ได้ใช้มันจะซัดผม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 
เฮ้ย แอร์ตายแล้วแอร์ตายแล้ว
ยังผมจะไม่ตายยังไม่ตายผมจะไม่ตายผมจะไม่ตาย
ตายแล้ว ตังเหรอ
เออเออเออยังได้ทีหนึ่งยังได้ทีหนึ่ง
โอ้เฮ้ยมันกลับมามันกลับมามันกลับมา ผมลุกเองไปแล้ว
รอช่วยอยู่รอช่วยอยู่รอช่วยอยู่
ผมลุกเองมาแล้วเหมือนกัน
ได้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 
ใครมีไทยอ่ะดึงแล้วมาแตะฮิวกันหน่อย
ครบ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 
ไม่มีไทย
เฮ้ยมันเฝ้าเก้าอี้จัดๆเลยมาแตะหน่อยมาแตะหน่อย
มันรู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่แถวนี้
ได้
เออมาแตะหน่อยมาแตะให้มันสนใจให้มันสนใจคนฮิวกันมันสนใจคนฮิวกัน
อยู่ให้มันเห็น จังหวะนี้แหละแกได้แพ้ไปแล้วไอ้กระต่ายโง่
ผม 90แล้วผม 90แล้วกดหัวคนหนึ่งเอาคน
กดหัว
ถ้ากดหัววิ่งวิ่งไม่ออกเลยเว้ย
มีไทยมากดแล้วมันอุ้มผม
ออกออกออก
ตาย
แล้วต้องออกแล้วต้อง
เอ้ย
เอ้ย
ออกแล้ว
ปล่อยผมไป
ไปแล้วอ่ะแต่มันมีเทเล
ผมต้อง เออมันมี tele ใช่มี tele
ออกเลยทันไทยทันเร็ว
ต้องมีคนหนึ่ง
เฮ้ยมันมีเทเล
เออมันมี tele ใช่ มันเทชัวร์
แม่งรู้
เฮ้ยมันรู้อะอะไรวะเนี่ย มันไม่เทด้วยอะมันแบบเอาชัวร์ โหตัวนี้ต้องตายอะจิตรกรอะ
ๆหลุมอยู่ไหนอ่ะ หลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหน
มันอยู่ไหนไม่รู้แต่จิตรกรจะตายแล้วเราต้องรีบมาช่วยแล้วเร็ว
ไม่ได้แล้วมันเห็นมันเห็นมันเห็น
จังหวะนี้
มันไม่เทด้วย เออจิตรกรเฮงตายแน่นอน มันเป็นไอ้กระต่ายบ้าคลั่ง เอ้ยตีเก้าอี้
เก้าอี้
เอาแล้ว
อ่ะพลังของมนุษยชาติมนุษย์
พลังมนุษย์หนึ่งคนจะทำอะไรได้บ้าง
ขึ้นรถไฟไป
มันตามผมมามันตามผมมามันตามผมมาผมว่าผมนั่งรถไฟไปตายคนเดียวผมว่ามันนั่งรถไฟไปตายคนเดียว
ขึ้นรถไฟไปสิ ไปสิเออนั่นแหละดี แล้วเดี๋ยวไปตายเป็นเพื่อน
เฮ้ยไม่อยู่หรอก
เท
มันเทไปดึง
มันเทมาเจ้า
เลย
แอ
จิตรกร
มันเทไปดึง
เอามันเทไปหนึ่งเหรอ
มันเทไปดึง
มันเทไปหนึ่งโอเค
เออใช่ไหมใช่ไหม
ใช่มันอยู่
เปิดเปิด
ใช่เขาไล่เขาไล่
หนึ่งมันอยู่หนึ่ง
เออเปิดประตูเร็วแอร์
มันอยู่หนึ่ง <laughs> ผมเปิดสี่ผมเปิดสี่
เออ
ช่วยด้วย
เบลลาก่อนเบล
ลาก่อนเบล
มันจะต้องมีคนตายหนึ่งคน
เบลลา
มันต้องมีคนเสียแล้วล่ะกัปตันเรือต้องตาย
ก่อน เบลออกแล้ว
ลาก่อน
ออกเว้ย
เฮ้ยเบลยังนั่งได้วะแต่ว่าไม่ไหวแล้วปะวะ
เอาอะ ไม่ไหวแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไกลจัด
สุดแล้วสุดแล้ว สุดแล้วตอนเนี้ย เมื่อกี้เขาเรียกว่าแบบช่วยให้เด็กมันดู
เกือบจะตายทั้งห้องแล้วเมื่อกี้ ไม่เหลืออะไรแล้ว
เลือดเต็มดึงไม่ได้แต่ว่าแบบเลือด75ดึงได้
เออจริงงง
มันเฝ้าจัดเลย มันตีเก้าอี้แต่โลกจัดอะ
เขาแบบต้องเอาคนนี้
เออตีเก้าอี้ว่ะ
ไม่นะ
เขาคงงงอ่ะนี่ไม่มันตีบ้ากันวะเนี่ยไอ้ที่
เออ
รอดได้ยังไงวะเจ้าพวกนี้
ช่วย
เรียกว่าตีไม่กลัวบอนบอน
ตีนรกตีนรกว่ะ
ตีนรก
แต่มันมีเครดิตแล้วไงต้องกลัว
คอนเทนต์มา <laughs> สายคอนเทนต์
เล่นแบบไม่กลัวตาย เราคือเราได้ตายไปตั้งนานแล้ว ดื้อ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 
คนนั่งตายเงาเงาว่ะ
ไป อยู่จนเต็ม
ตอนเรือ
คนนั่งตายเงาเงา
จริงๆก็เกิดจะตายกันหมดนะเมื่อกี้